พี่ปอยเขาจดข้อไอ้คะแนนด้วยนะเขาต้องมีคะแนนนะ การสื่อความเวลาที่ทีมงานหัวหน้าหรือว่าบัญชีหรือว่าเจ้านายบอสเอาป้าเข้าไปนะ วันนี้บอสเวลาเขา จะสั่งงานเราเราต้องฟังนะให้ชัดเจน ครูฝึกจะทำให้ดูตัวอย่างหนึ่งครั้งนะครับ ดูนะตัวอย่างนะพอครูฝึกบอกว่าแม่แล้วก็ยกมือขึ้นมาแล้วก็แม่ใช่ไหมเอาลองทำดิแม่ยกมือแม่โอเคมือลง เมีย เอาลองดิเอาลองดูเอาใหม่เอาใหม่เอามือมา หนึ่งสองสามแม่ เมีย โอเค อ้าวอันที่สามหมา อ้าวเอาใหม่อ้าวหนึ่งสองสามแม่ เมีย หมา โอเค คราวนี้ครูฝึกจะลองดูนะแม่ หมา เฮ้ยอะไรเนี่ย หมามันก็จะเอาเหรอตายแล้ว นี่มันจะสื่อความได้ไง มันจะสื่อความได้ยังไง เอาใหม่ standby หมา จะไหว้หมาแล้ว แม่ หมา โอเคเมีย
เมียยกมือไหว้
คือถูกปรบมือน้าอะไรชื่ออะไรครับ โบตบมือให้นะโบอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือคำว่าแม่กับเมียเนี่ย จะคล้ายๆกันเลยความเคารพเนี่ยนะเจนใช่ไหมแม่กับเมียเนี่ย ไม่น้องคนเล็กอะไร อ๋อย่านเมีย ย่านเมียใหม่ใหม่ standby แม่ โอเค แม่ เมีย ก็ถูกแล้วเนี่ยเอาใหม่แม่แม่โอเคเมีย ต้องแรงกว่านี้นะเมียจะรักกว่านี้ หมา หมา แม่ อันนั้นมันเมียแล้ว ใครเป็นหัวหน้าพี่โบครับ ใครเป็นหัวหน้าพี่โบเนี่ย
ไม่มีศูนย์
สาขาไหนพี่โบอยู่เนี่ย
หนองแห้ว
พี่โบอยู่ใคร อยู่กับพรใช่ไหมเอาใหม่แม่ เมีย แม่ ฟังแม่ เมีย โอเคหมา แม่ หมา แม่ เมีย ถ้าเมียนี่ไวเลย พี่บอลขอรายชื่อคนที่ทำผิดหน่อยใครทำผิดคนที่หนึ่ง พี่โบใช่ไหมพี่โบจะผิดเยอะหน่อย
คนที่หนึ่งก็เลยใช่
โอเคคราวนี้เราลองเปลี่ยนแม่เมียหมาเป็นเมียอันนี้เอาใหม่หัว มือหัว ไหล่ ตุด หัว ไหล่ โอเคหัว ไหล่ อ้าว
อันนี้ตูดอันนี้
อ้าวนี่
หัว
อ้าว
มองไปแล้ว
ต้องบอกสิไม่งั้นเดี๋ยวทำตามไง เอาไหล่ หัว ไหล่ หัว ตูด หัว ตูด หัว หัว แสดงว่าเราต้องเช็คการฟังใช่ไหมเอาปรบมือให้ตอนทีมหนองแห้วหน่อย คราวนี้เราจะมาดูวิดีโอที่หนึ่งกันว่าเอ๊ะวิดีโอที่หนึ่งเนี่ยเราจะดูเพื่ออะไรเราอยากจะให้ วิดีโอที่หนึ่งเนี่ย เตรียมจดเลยวิดีโอหนึ่ง